สวัสดีครับวันนี้เจอผมครับ Deaw ลังวังอยู่ที่
ทุกคนเรียบร้อยไปแล้ว ขอ
โรงเรียนสักหลงนะครับ
ขอเปลี่ยนตัวมาสีแดงนะ
ครับ ถ่ายทอดสดกัน
จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะ
นี่ครับสีฟ้าครับสีฟ้า
เอาว้าวเอาแล้วใครเป็นใครแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วนะครับ
ผอชุดจะโดนฟุตบอลแล้วยัง โดนแล้วเนาะ
มาแล้วครับ โซนสี่นะครับโซนสี่
ครับ สีแดงจะได้ทุ่มนะครับ
สีเขียวสีฟ้า
ทุ่มขึ้นมาให้เพื่อน บอลกระเด้งไปนะครับบอลตอนนี้โอ้โหกำลังกำลังนูเนียกำลังนูเนียใส่บอลขึ้นมานะครับ ครูครูล็อกบอลโอ้โหนี่ครับทักษะครูล้วนๆทักษะครูล้วนๆนะ
ขอไทยขอไทยหน่อยนะครับ
อบตแหม่มถ้าเปลี่ยนตัวออกห้าร้อยนะครับ
โอ้โหนะครับ
ขอครับ
เปลี่ยนออกห้าร้อย
คุณครูคุณครูนะครับ เวลาเตะบอลเวลาวิ่งครับดูแลสุขภาพและอายุของตัวเองด้วยนะครับผม
สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงครับสีแดงครับ
ครับนักกีฬาท่านใดไม่ไหวนะครับขอมือขอมือนะครับเปลี่ยนตัวได้เลยทันทีนะ
สีแดงครับ โซนหนึ่ง สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้หมู่อะไรนะ
นักกีฬาโอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเอาสมอ เข้าไหม ไม่เข้า โอ้โหนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ รอบๆโอ้ครับนักบอลนะครับนักบอล
ของจริงของที่ยิงไปสองลูกแล้วนะแต่ยังไม่เข้านะ
นักบอล
โอ้โหอบตแม่มนะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับตัวนี้
นักบอลของเรา
อบตหมู่แปด
ครับที่โรงเรียนสักหลงนะครับ อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์
เอาวางเตะครับวางเตะครับจากเส้นเขตประตูของตัวเองนะ
ครับ
ทีมรพสตนะครับและคณะครูนะครับจะแก้เกมยังไง
สวยงามสวยงาม
เตะขึ้นมาให้เยลอยเยลอยเตะขึ้นมา
ดูกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เป็นไง
โอ้โห ขอเอาไว้เตะขึ้นมาครับส่งให้เพื่อนโอ้โหโอ้โหตอนนี้เอา
โอ้โห
อบตแมนยังชนเพื่อนหมดแล้วนะ หลังอยู่อบตแมนอบตแมนสักขาเราอยู่
โอ้ไหมครับ ผู้คนมากมายครับวันนี้
ยิงเข้าไปโอ้โห แล้วแม่
แกแกยิงลูกเดียว
เอ้กดไปสองลูกแล้วอบตแมนเนี่ยยังไม่ตรงประตูฮะ โอ้โหเปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัวนะขอเปลี่ยนตัวครับเออขอเปลี่ยนตัวโอ้โหนะ
ที
นี่ครับปลาหมึกปลาหมึก
ที อสม
ใครชอบกินปลาหมึกมานะครับ
โอ้โหไม่เปลี่ยนวิ่งออกมาได้เลยครับวิ่งออกมาได้เลยนะวิ่งออกมา
น้ำลูกชิ้นไม้ละห้าบาท
เอาผมจะเปลี่ยนใครวิ่งออกมาเลยเอาเอา
มาแล้วครับดูดูดู
ยังอยู
ใครหิวก็มาได้นะค่รับสักหลงสักหลง อุ้ย ใครชอบกินกล้วยก็มานะครับกล้วย
อสมครับอสม
กล้วยผมเองครับ
อสม เอา
เฮ้ยเจอเจอผู้สาวน้องแคด้วยครับนี่ผู้สาวน้องแค
เอา
ไอศครีมก็มีนะครับไอศครีม
มาแล้วมาแล้ว
มีไอศครีมด้วย
ที่นะครับ
มาแล้ว
ถึงก็คือ โอ้โห
อันนี้เคฟญี่ปุ่นนะครับใครอยากกินก็มานะครับเคฟญี่ปุ่นสักหลงสักหลงมาได้เลยใครจะกินตอนนี้ สักหลง หมาล่าครับหมาล่ามาอีกแล้ววันนี้ <laughs> หมาล่านะครับใครจะมาก็มาได้สักหลงวันนี้
เรา
วันนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้กินแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะ
ที่นี่
เหลือเวลาสองนาทีเท่านั้นนะ
หมึกย่างนะครับหมึกย่างหมึกย่าง วันนี้วันเดียวถ้าใครมาได้กินเลย <laughs> โอ้ขนมตัวการ์ตูนนะครับนี่สวยงามครับ อืมการ์ตูนเด็กๆครับ
ขอมาขึ้นมานะครับ
แล้วก็ มาเจอนะครับน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม ใครอยากได้น้ำหอมมาเอาได้นะครับ ที่โรงเรียนสักหลงนะครับซื้อนะครับไม่ได้ให้ฟรีสวัสดีครับ ขายกล้วย ครับคุณยุ้ยขายอยู่ มะพร้าวมะพร้าว ขอนแก้วนะครับ
สีแดงบอกขอเวลาเปลี่ยนตัวนาทีสีแดง
น้ำอันนี้ก็ไส้กรอกนะครับ
นะครับเปลี่ยนตัวสีแดงลงเลย
ไส้กรอก ไข่นกกระทา
เปลี่ยนเลย
ใครจะมารีบมาซื้อเลยเดี๋ยวหมด
เล่นด้วยกัน
<laughs> สักหลงโรงเรียน
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ใช่ป่ะ
สีแดง
อืม โอ้มะพร้าวมีน้ำมะพร้าวด้วยนะครับใครจะมาก็มา
สีแดงลงสีแดง
น้องที่หนู น้องที่มาเล่นกับหนู
พร้อมเลยได้เลยครับเปลี่ยนตัว
มาแล้วครับใครไม่มีทิชชู่มาได้
พร้อมไม่ต้องซีเรียส